ในโลกของสงครามยุคใหม่ ความเร็วคือทุกสิ่ง โดยเฉพาะในสนามรบที่เครื่องบินรบ และโดรนสามารถปรากฏ และหายไปในพริบตาหนึ่งในอาวุธ ที่ได้รับการยกย่องว่ามีความเร็วสูง และแม่นยำที่สุดในโลกคือ StarStreak ขีปนาวุธต่อสู้อากาศจากสหราชอาณาจักรที่ถูกออกแบบมาเพื่อทำลายเป้าหมายทางอากาศด้วยพลัง และความเร็วเหนือเสียงเกินกว่าใคร ประวัติและการพัฒนา StarStreak ถูกพัฒนาโดยบริษัท Thales Air Defense ซึ่งมีชื่อเสียงในการผลิตระบบป้องกันภัยทางอากาศระดับโลก โครงการนี้เริ่มต้นขึ้นในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เพื่อแทนที่ขีปนาวุธรุ่นเก่าอย่าง Blowpipe และ Javelin ของกองทัพอังกฤษจุดประสงค์หลักคือการสร้างอาวุธที่สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามที่รวดเร็ว เช่นเครื่องบินรบเจ็ตโจมตี และเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธ หลังจากการทดสอบและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง StarStreak ได้เข้าสู่ประจำการในกองทัพอังกฤษช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และยังคงได้รับการพัฒนาเรื่อยมาจนถึงรุ่น starstreak hvm High Velocity Missile ซึ่งหมายถึงขีปนาวุธความเร็วสูงพิเศษ โครงสร้างและหลักการทำงาน สิ่งที่ทำให้ StarStreak แตกต่างจากขีปนาวุธทั่วไปคือ ระบบหัวรบแบบลูกศรสามหัว Triple Dart System หลังจากถูกยิงออกไปจากท่อยิงขีปนาวุธจะเร่งความเร็วด้วยจรวดขับเคลื่อนจนถึงความเร็วกว่ามอกสามหรือมากกว่า สาม เท่าของเสียงจากนั้นจะปลดปล่อยหัวรบย่อยจำนวน สาม ลูกออกมา ซึ่งแต่ละลูกสามารถติดตามเป้าหมายได้ด้วยเลเซอร์ และพุ่งเข้าชนด้วยพลังแรงสูง แต่ละลูกศรมีระบบควบคุมทิศทางด้วยครีบเล็กๆ และหัวรบระเบิดที่สามารถทะลุเกราะได้ทำให้เมื่อมันพุ่งเข้าชนเป้าหมาย เช่น เฮลิคอปเตอร์หรือโดรนผลที่เกิดขึ้นคือการทำลายล้างอย่างเฉียบขาด ความเร็วและความแม่นยำระดับโลก ด้วยความเร็วกว่ามอก สามจุดห้า StarStreak ถือเป็นหนึ่งในขีปนาวุธต่อสู้อากาศแบบยิงจากบ่าที่เร็วที่สุด ในโลกระยะยิงมีประสิทธิภาพประมาณ เจ็ด กิโลเมตร และใช้ระบบนำวิถีด้วยเลเซอร์กึ่งอัตโนมัติ Cyclos S E M I A U T O M A T I C Command to Line of Sight ผู้ยิงเพียงแค่เล็งไปยังเป้าหมายระบบจะควบคุมให้ลูกศรติดตามลำแสงเลเซอร์จนกระทั่งเข้าชน จุดเด่นของระบบนี้คือไม่สามารถถูกรบกวน ด้วยสัญญาณรบกวนอิเล็กทรอนิกส์ jamming ได้ง่ายเหมือนระบบอินฟราเรดหรือเรดาร์ทำให้ StarStreak มีความเสถียรและเชื่อถือได้สูงในทุกสภาพสนามรบ รูปแบบการใช้งาน StarStreak สามารถใช้งานได้หลายรูปแบบ ทั้งในลักษณะยิงจากบ่า โดยทหารภาคพื้น หรือยิงจากแท่นยิงแบบพกพารวม ถึงติดตั้งบนยานเกราะเช่นระบบ Storm hvm ของกองทัพอังกฤษ ซึ่งสามารถบรรจุจรวดได้ถึง แปด ลูก พร้อมระบบตรวจจับและติดตามเป้าหมายอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีรุ่น starstreak lml Lightweight Multiple Launcher สำหรับการป้องกันพื้นที่ขนาดใหญ่ เช่นฐานทัพหรือสนามบิน การใช้งานในสนามรบจริง ขีปนาวุธ Starstreak ได้รับการพิสูจน์ในสนามรบจริงหลายครั้ง โดยเฉพาะในช่วงสงครามสมัยใหม่ เช่นในปี สองพันยี่สิบสอง ที่สหราชอาณาจักรได้ส่งมอบระบบนี้ให้ยูเครน เพื่อใช้ในการป้องกันภัยทางอากาศจากการโจมตีของรัสเซียผลลัพธ์ที่ได้แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมในการสกัดเฮลิคอปเตอร์และโดรนโจมตี จุดแข็งและข้อจำกัด จุดแข็งของ Starstreak คือความเร็วสูงความแม่นยำ และความทนทานต่อการรบกวนสัญญาณนอกจากนี้ยังสามารถทำงานได้แม้ในสภาพอากาศเลวร้ายหรือพื้นที่ภูเขา อย่างไรก็ตามข้อจำกัดคือระยะยิงที่ไม่ไกลมาก เมื่อเทียบกับระบบขีปนาวุธภาคพื้นสู่อากาศขนาดใหญ่ เช่น NASAMS หรือ Patriot และการใช้งานต้องการการฝึกฝนของพลยิงอย่างชำนาญเนื่องจากต้องเล็งเป้าหมายด้วยเลเซอร์จนกว่าจะชน บทส.